เมื่อน้องสาวของพี่สาวชุดเหลืองที่เห็นพี่สาวตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะออกไปในวันนั้นยืนยันว่าผ้าที่ใช้แขวนคอชายคนนั้นเป็นผ้าสีเหลืองตัวเดียวกับที่พี่สาวตัวเองได้ใส่ในคืนวันที่หายไปฮะ สวัสดีทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์ 18 นาฬิกาตรงสลับกับเล่าเรื่องผีแบบนี้กับ เรื่องสยองครับผม intro มา ไอเรื่องสยองนี่มันมี intro ป่าวะกูก็จำไม่ได้แต่ช่างมันละกันก็ไม่ได้บอกให้เด็กตัดเขาทำหรอก <laughs> หลังๆหลอกเด็กตัดให้ทำมากโหเดือนนี้งานเยอะมากก็แกล้งๆน้องมาหน่อยละกันนะคุณผู้ชมอ่ะสำหรับเรื่องสยองในสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยได้รับเรื่องราวที่น่าขนหัวลุกนี้มาจากพันทิปอีกเช่นเคยครับซึ่งก็บอกว่าเรื่องสยองในสัปดาห์นี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใช้คำว่าสวยงามมากๆแล้วก็มีชื่อเสียงพอสมควรเลยแต่ทีนี้เนี่ยมันได้มีเหตุการณ์ครับที่ใช้คำว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปมาปรากฏมันมีรูปติดบุคคลคนหนึ่งที่เขาเนี่ยไม่ได้รู้จักหน้าค่าตาหรือไม่ได้เป็นเพื่อนที่ไปด้วยกันด้วยซึ่งหลังจากที่ได้ถ่ายรูปติดคนคนนั้นขึ้นมามันก็นำไปสู่การพบศพปริศนาด้วยครับ โอ้โหขนลุกมากคุณผู้ชมเอางี้ดีกว่าผมบอกชื่อเรื่องและสถานที่เลยดีกว่าครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้และสถานที่นั้นนั่นก็คือวิญญาณติดในรูปที่โค้งผานั่นเองฮะอ๋อ เอาละคุณผู้ชมมาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าวิญญาณถ่ายติดในรูปนี้ที่โค้งผาจะเป็นยังไงบ้างจะน่ากลัวแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยแต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าจะมาแชร์กันครับว่ากันว่าเรื่องเล่านี้เนี่ยมีมานานแล้วเกี่ยวกับโค้งผาแห่งหนึ่งที่มีวิวสวยงดงามมากๆณจังหวัดชายทะเลแห่งหนึ่งบริเวณนั้นเนี่ยเป็นถนนเลียบผาริมทะเลและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นภูเขาเวลาตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นพอดีส่วนตอนเย็นเนี่ยพระอาทิตย์ก็จะตกดินพอดีเลยด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าวิวทิวทัศน์ที่เนี่ยสวยมากๆเลยแต่ข้อเสียของบริเวณนี้นั่นก็คือจุดท่องเที่ยวบริเวณนี้เนี่ยจะไม่มีจุดพักหรือจุดชมวิวหรือจุดถ่ายรูปเลยคนที่ผ่านมาผ่านไปก็ทำได้แค่ขับรถผ่านแล้วก็รับลมชมวิวเพียงชั่วครู่ได้เท่านั้นซึ่งต้องบอกเลยว่าทางบริเวณนี้ค่อนข้างอันตรายพอสมควรเลยต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากด้วยเพราะบริเวณนี้ค่อนข้างแคบพอสมควรเลยก็ว่าได้แล้วก็ตามมารยาทแล้วเนี่ยมันก็คงจะเป็นเช่นนั้นแหละแล้วมันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรต่อมาหากไม่มีคนเริ่มเอาคลิปวิดีโอจากหน้ากล้องที่ขับผ่านบริเวณจุดนี้ในช่วงพระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีเมาโพสต์ลง Facebook เพราะหลังจากที่ได้มีใครคนหนึ่งที่มาเที่ยวบริเวณนี้เนี่ยได้เอาคลิปจากหน้ากล้องรถไปโพสต์ลงบน Facebook เนี่ยคือสถานที่มันสวยงามไงคนมันก็สนใจแล้วก็แชร์ต่อๆไปเป็นจำนวนมากจนสุดท้ายทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเห็นว่าสถานที่นี้เนี่ยน่าเที่ยวมากก็เลยแห่กันมาเยอะแยะมากมายเลยครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในคนใหม่ๆที่เข้ามาก็รู้กฎบ้างไม่รู้กฎบ้างส่วนใหญ่ก็จะใช้เทคนิคในการถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเหล่านี้แบบเดียวกันเลยนั่นก็คือส่วนใหญ่จะขับรถชะลอชะลอเพื่อให้คนที่นั่งมาด้วยเนี่ยเก็บภาพอย่างเต็มอัตราซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันก็ยังพอผ่านกันไปได้แต่มาหลังๆเนี่ยบางคันนึกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็พากันจอดรถแม่งบนถนนเลยแล้วก็ลงมาถ่ายรูปกันอย่างคลึกคลื้นจนรถติดเนี่ยยาวเป็นกิโลกิโลเลยก็ว่าได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าบริเวณนี้เนี่ยถ้ารถติดเมื่อไหร่วัน2วันใช่ว่าจะรอดบางทีกรณีนี้อาจจะติดยาวเป็นสัปดาห์เลยก็ว่าได้ครับคือถนนเส้นนี้มันเป็นถนนเส้นประจำที่ชาวบ้านเนี่ยใช้สัญจรไปมาคือถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขาขับผ่านและถ่ายรูปมันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ในกรณีนี้นักท่องเที่ยวเขาเอารถเนี่ยมาจอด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 จนถนนเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้เขาก็เลยเกิดความเดือดร้อนนั่นเองซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ได้โพสต์แล้วก็ได้แชร์ไปแจ้งไปตามเพจต่างๆแต่มันก็เท่านั้นครับเพราะดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจเลยจนชาวบ้านเนี่ยเอือมละอาและต้องพากันไปใช้ถนนเส้นอื่นนั่นเองเรื่องน่าเบื่อบนโค้งผาถนนแห่งนี้เนี่ยดูท่าจะยืดยาวพอสมควรหากไม่บังเอิญมีใครคนหนึ่งเริ่มโพสต์ภาพประหลาดประหลาดชวนขนหัวลุกที่เขาถ่ายได้จากที่นั่นซึ่งต้องบอกเลยว่าบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยตอนนี้เริ่มมีการปรากฏภาพถ่ายหญิงสาวผมสั้นที่ใส่ชุดสีเหลืองคนหนึ่งปรากฏอยู่ในภาพทิวทัศน์บริเวณนั้นโดยอยู่ตามโตรกหินบ้างหรืออยู่ตามซอกหินที่แคบมากๆบ้างบางทีก็อยู่บนยอดไม้ไกลแบบลิบๆเลยและตำแหน่งทุกที่ที่เธอปรากฏตัวนั้นล้วนเป็นตำแหน่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถอยู่ได้เลยก็ว่าได้บางภาพเหมือนจะไม่มีอะไรแต่พอเลื่อนมาดูใกล้ๆก็เห็นภาพคล้ายๆภาพลางๆใบหน้าผู้หญิงกำลังจ้องมองออกมาด้วยสายตาโกรธจากมุมใดมุมหนึ่งเสมอด้วยและเรื่องราวชวนขนหัวลุกของหญิงสาวลึกลับคนนี้ก็ได้ถูกแชร์ต่อในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็วและกว้างขวางขึ้นกว่าเดิมอีกและเป็นที่พูดถึงไปทั่วประเทศในชั่วข้ามคืนเลยก็ว่าได้จากเดิมที่ดังเพราะเรื่องวิวสวยคราวนี้เปลี่ยนมาดังเพราะเรื่องโค้งผีสิงแทนนักท่องเที่ยวที่นิยมความงามและธรรมชาติเนี่ยแต่ไม่นิยมผีเนี่ยก็หายวับไปทันทีแต่กระนั้นชาวบ้านก็แทบจะต้องถอนหายใจเซ็งๆกันอีกครั้งเพราะกลุ่มใหม่ที่มาแทนเนี่ยมันหนักกว่าอีกเพราะมันเป็นกลุ่มที่นิยมเรื่องผีเรื่องของลี้ลับคือมากันเป็นขโยงเลยและคราวนี้เนี่ยล้วนมีแต่แก๊งหนุ่มๆวัยรุ่นวัยแซ่บที่มาทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อที่จะมาล่าท้าผีกันไม่ได้มาแค่ถ่ายรูปเหมือนกลุ่มแรกแต่ครั้งนี้พากันมาอัดคลิปแล้วเดินตามส่องหาผีเอาเหล้ายาปลาปิ้งมากินเอาสเปรย์มาพ่นตามโขดหินบน barrier ที่ขอบถนนบ้างจนบอกเลยว่าบริเวณนี้เละเทะจนแทบไม่น่าเที่ยวแล้วก็ว่าได้ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบบนั้นอยู่ประมาณ 3-4 คืน บางกลุ่มเนี่ยก็อ้างว่าหลังจากที่เขาได้มาที่นี่เขาก็เจอผีผู้หญิงเสื้อเหลืองติดมาในคลิปด้วย บางคนก็อ้างว่าได้ยินเสียง บางคนก็อ้างว่าเห็นกับตาบ้างก็มี แต่บางรายเนี่ยก็คือด่าปนหัวเราะเยาะไปว่าเอ้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยจนสุดท้ายเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งความเรื่องกลุ่มคนที่มาก่อกวน ก็มีการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่บริเวณนั้นแหละ และไล่กลับกันไปบ้างขู่ว่าจะจับบ้าง แก๊งล่าท้าผีนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมากันแล้ว แต่แล้วในที่สุดก็มีหนึ่งแก๊งได้เห็นภาพถ่ายจากอินเทอร์เน็ตแล้วตรงมาที่นี่โดยมีเหตุจูงใจที่ไม่เหมือนใครเลย นั่นก็คือพวกเขาเชื่อว่าหญิงสาวใส่เสื้อเหลืองในภาพนั้น คือญาติที่หายตัวไปอย่างลึกลับขณะสัญจรผ่านบริเวณนี้เมื่อราว 20 ปีก่อนนั่นเองฮะว้าว โดยเรื่องนี้มีอยู่ว่าหญิงสาวในภาพเนี่ยปรากฏบอกญาติว่ามีธุระด่วนต้องรีบกลับมาเยี่ยมเพื่อนที่ป่วยหนักโดยต้องขับรถผ่านถนนเส้นนี้ แต่แล้วจู่ๆเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทั้งรถทั้งคนจนสุดท้ายเนี่ยญาติพี่น้องก็แจ้งความตามหาแล้ว แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย ต่อมาอีก 2-3 เดือนหลังจากที่เธอหายไปตำรวจก็พบรถของเธอเนี่ยถูกแยกเป็นชิ้นส่วนกำลังส่งขายที่ชายแดนเพื่อนบ้าน แต่ก็สืบสาวไม่ได้ว่าเจ้าของรถเนี่ยหายไปไหนกันแน่ นักสืบออนไลน์ต่างพากันสนใจเข้าไปอีก เลยช่วยกันปะติดปะต่อเรื่องราวและก็ภาพทั้งหมดเห็นตรงกันเป็นไปได้ว่าหญิงสาวนี้น่าจะถูกปล้นรถระหว่างเดินทาง ซึ่งในช่วงปีนั้นเนี่ยใช้คำว่าแก๊งปล้นรถเนี่ยระบาดหนักมาก เธออาจจะถูกดักทำร้าย แล้วก็ฆาตกรรมอำพรางศพไว้บริเวณนั้นก็ได้ ข้อสันนิษฐานนี้ทางญาติที่สิ้นหวังไปนานแล้ว ก็กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งและพากันไปแจ้งมูลนิธิกู้ภัยให้มาตามหาศพ แต่เนื่องจากเวลามันผ่านมานานมากแล้ว มูลนิธิเนี่ยจึงส่งคนมาแค่คนสองคนมาสำรวจดู เพราะไม่คิดว่าจะพบศพหรอกคือมัน 20 ปีแล้วมันคงจะย่อยหมดแล้วล่ะ ยังเดากันว่าถ้าเกิดทิ้งแถวนี้เนี่ยก็คงถูกน้ำพัดหรือไม่ก็ถูกปลากินไปหมดแล้วล่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค้นหาไปก็ไม่พบศพจริงๆครับ จนญาติๆเนี่ยชักจะถอดใจอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ทีมนักสืบออนไลน์เนี่ยก็ยังไม่อยากย่อท้อฮะเลยพากันลงพื้นที่ด้วยตัวเอง และเดินสำรวจตามบริเวณที่เคยถ่ายคลิป และถ่ายภาพติดหญิงสาวลึกลับนี้ได้ จนในที่สุดทีมนักสืบอินเทอร์เน็ตกลุ่มหนึ่งก็ได้ไปเจอเข้ากับอะไรบางอย่างที่ซอกหินที่ถ่ายติดใบหน้าของสาวเสื้อเหลือง และทำให้เธอเนี่ยผวาจนตัวสั่นเลย นั่นก็คือกระดูกเท้ามนุษย์ครับ หญิงสาวทีมนักสืบออนไลน์ท่านนี้เพิ่งลงพื้นที่ไปครั้งแรก ก็พบกับความหวาดกลัวจนใช้คำว่าไข้เนี่ยจับสั่นเลยทีเดียว และเมื่อนึกถึงว่าวิญญาณลึกลับของเจ้าของกระดูกเท้าที่มาปรากฏตัวในภาพนั้นเนี่ยมีอยู่จริงตามคำล่ำลือ เธอกลัวจนออกปากว่าจะขอลาไปปฏิบัติธรรมที่วัดแต่ก็ยังไปไม่ได้เลยครับเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องขอให้เธอเนี่ยมาให้ปากคำในฐานะที่พบศพเป็นคนแรกก่อนทว่าแม้จะพบเพียงแค่กระดูกเท้ามนุษย์ที่ซอกหิน แต่การยืนยันว่าจะเป็นศพของใครสักคนเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาใช้นิติวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย ที่สำคัญกระดูกที่พบเนี่ยเป็นกระดูกเท้าที่มีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น กระดูกที่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยยังไม่พบว่าอยู่จุดไหน ถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต่างระดมมือเข้ามาช่วยกันอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาชิ้นส่วนโครงกระดูกของศพที่เหลือนั่นเองปรากฏว่าญาติของผู้สูญหายเนี่ยก็พากันมาเฝ้าติดตามกันอย่างใกล้ชิดแต่เมื่อวันแรกผ่านไปก็ยังไม่มีการค้นพบอะไรนอกจากชิ้นส่วนที่เจอไปตอนแรกเลยทางแม่ของผู้สูญหายเนี่ยก็ร้องไห้เอาธูปหนึ่งดอกมาจุดปักบริเวณที่พบกระดูกเท้าพร้อมกับพูดว่าหากดวงวิญญาณของลูกยังอยู่ที่นี่ขอให้ช่วยดลบันดาลให้พบศพลูกด้วยเพื่อที่แม่และญาติๆจะได้นำศพของลูกไปประกอบพิธีทางศาสนาให้อย่างถูกต้องเพื่อที่วิญญาณของลูกจะได้ไปสู่สุคตินอกจากนี้จะได้เป็นการช่วยกันสืบด้วยว่าใครเป็นคนที่ทำร้ายลูกเพื่อที่จะได้นำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ตามกฎหมายด้วยนะและเป็นธรรมดาเมื่อมีการพบศพที่นี่จริงบริเวณโค้งผานี้ก็กลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างกระหน่ำบนโลกโซเชียลอีกครั้งคราวนี้เนี่ยหลายคนที่เคยมาที่นี่และถ่ายติดวิญญาณต่างกลับไปอีกรอบนึงเลยครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็กลับมาแล้วก็บางคนไม่ได้มาแต่ก็ช่วยกันออกมาโพสต์รูปที่ถ่ายติดวิญญาณสาวเสื้อเหลืองด้วยโดยเมื่อเทียบภาพล่าสุดกับภาพที่ถ่ายได้ในโลกออนไลน์สมัยก่อนเนี่ยปรากฏว่าบริเวณที่ถ่ายติดวิญญาณมักจะเป็นจุดเดิมจุดซ้ำๆราวกับว่าเธอคนนี้พยายามจะบอกอะไรบางอย่างเลยครับอาจจะเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นจุดที่ศพของเธอซ่อนอยู่ก็เป็นได้ปรากฏว่าเช้าวันรุ่งขึ้นต่อมาทีมค้นหาก็พากันออกปฏิบัติการค้นหาศพกันอีกครั้งคราวนี้แม้จะฟังดูเหนือธรรมชาติแต่พวกเขาใช้ลายแทงจากนักสืบออนไลน์ที่ทำไว้ให้ในโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งต้องบอกเลยว่าบริเวณที่วิญญาณสาวเสื้อเหลืองปรากฏตัวในภาพนั้นมีอยู่หลายจุดมากและไม่น่าเชื่อเลยว่าเพียงเวลาไม่ถึง12 ชั่วโมงก็สามารถเก็บกู้ซากโครงกระดูกของเธอได้ครบทั้งเรือนร่างจากจุดหลายๆจุดที่นักสืบโซเชียลได้รวมมาทั้งหมดนั่นเองครับโดยญาติที่ติดตามการค้นหาครั้งนี้เนี่ยยินดีที่พบศพและเศร้าใจและก็ตกใจด้วยเมื่อรู้ว่าญาติที่หายไปนั้นถูกฆาตกรรมหั่นศพและแยกไว้หลายจุดอย่างน่าสยดสยองแต่ก็มีเรื่องที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ บริเวณจุดสุดท้ายที่พบกะโหลกศีรษะคือใต้ต้นไม้ใหญ่สูงขึ้นไปอีกราว4 เมตรจะเป็นดงไม้หนาทึบซึ่งมีศพปริศนาอีกศพหนึ่งแขวนคอตายอยู่ด้วยสภาพศพเนี่ยยังใหม่ไม่น่าเกิน2 วันสืบทราบต่อมาว่าศพนี้เป็นศพของชายอดีตเพื่อนของหญิงสาวเสื้อเหลืองที่หายตัวไปและเป็นเพื่อนคนเดียวกับที่เธอเนี่ยตั้งใจจะขับรถมาเยี่ยมในวันที่หายตัวไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วนั่นเองทางตำรวจเนี่ยจึงได้ติดตามและสืบจากทางญาติผู้ตายชายท่านนี้ว่าก่อนหน้านี้ 2-3 วันผู้ตายดูข่าวการปรากฏตัวของผีเสื้อเหลืองในภาพแล้วจู่ๆก็เกิดกระวนกระวายกระสับกระส่ายอยู่ไม่ได้และหลังจากนั้นเขาก็บอกกับทางบ้านว่าเขาเนี่ยจะออกมาช่วยตามหาศพเพื่อนแล้วหลังจากนั้นก็มีท่าทางหวาดกลัวดูไม่ค่อยมีสติเหมือนคนอดนอนเลยแม้ว่าจะพากันห้ามแต่เขาก็ยังออกจากบ้านไปหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยแล้วก็พบเป็นศพอีกทีหนึ่งนั่นเองครับทางนี้ทางบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ชายผู้นี้ไม่ได้มีเรื่องทุกข์ใจ ป่วยหรือมีปัญหาอะไรใดๆใหญ่โตถึงขนาดที่ว่าคิดฆ่าตัวตายได้แถมยังเป็นคนที่มีโรคประจำตัวนั่นก็คือโรคกลัวความสูงอีกฉะนั้นการปีนต้นไม้แทบเป็นไปไม่ได้เลยว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนทำเองก็เลยแจ้งตำรวจขอช่วยสืบคดีด้วยเพราะคิดว่านี่จะเป็นการฆาตกรรมมากกว่าตำรวจเนี่ยได้สืบความทั้งหมดแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันจากผู้ตายทั้งสองสืบลงไปจนพบว่าเมื่อราวๆ20 ปีก่อนผู้ตายชายเคยมีประวัติพัวพันกับคดีโจรกรรมรถมาหลายคันและเพิ่งพ้นอายุความมาไม่นานนี้เนื่องจากว่าหลักฐานไม่เพียงพอและอาจส่งผลเกี่ยวกับการหายไปของเพื่อนสาวที่เป็นข่าวและเรื่องรถของเธอที่ถูกแยกส่วนไปที่ชายแดนอีกด้วยแต่กันนั้นจากระยะเวลาที่ยาวนานและหลักฐานอื่นๆน่าจะหาได้ยากมากแล้วอีกทั้งญาติฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตตอนนี้ผลตรวจ DNA จากศพก็ยืนยันแล้วว่าเป็นคนที่หายตัวไปจริงๆบอกว่าไม่ติดใจอะไรจะสืบอะไรต่อแล้วนอกจากอยากได้ศพผู้ตายคืนเพื่อไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้นทางตำรวจจึงนัดญาติทั้งสองฝ่ายมาพบปะกันในวันรับศพที่โรงพยาบาลเพื่อพูดคุยถึงทิศทางและการดำเนินงานต่อไปโดยเรื่องนี้เนี่ยจบลงกันอย่างสงบทั้งทางฝ่ายแม่และฝ่ายผู้ตายที่เป็นผู้ชายก็บอกว่าลูกเนี่ยมาเข้าฝันให้มากราบขออโหสิกรรมกับแม่ของเสื้อเหลืองแทนตัวเองด้วยจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถทราบได้ในวันนั้นเองทั้งสองฝ่ายได้เห็นหลักฐานที่ทางตำรวจเก็บมาจากสถานที่ที่พบศพผู้ชายแขวนคอแล้วต่างก็ขนลุกพองผวาขึ้นมาอีกครั้งเมื่อน้องสาวของพี่สาวชุดเหลืองที่เห็นพี่สาวตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะออกไปในวันนั้นยืนยันว่าผ้าที่ใช้แขวนคอชายคนนั้นเป็นผ้าสีเหลืองตัวเดียวกับที่พี่สาวตัวเองได้ใส่ในคืนวันที่หายไปฮะ โอ้โห คุณผู้ชมครับและเรื่องราวเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยครับเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าเรื่องนี้สรุปก็คือต่างฝ่ายเนี่ยต่างไม่เอาความแล้วเพราะเรื่องราวเนี่ยมันยืดยาวมากว่า20 ปีครับผมคุณผู้ชมเอาจริงว่าเดือดว่ะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเหมือนข่าวแบบมากกว่าเรื่องสยองนะเว้ยมันเป็น feel เหมือนข่าวผสมเรื่องสยองเลยแหละก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่สามารถสรุปได้นะแต่ผมให้เป็นเปอร์เซ็นต์ละกันผมว่าคดีนี้น่าจะเป็นคดีฆาตกรรมสักประมาณ 30% คดีผิดพลาดสัก 20-30% ก็ได้คดีฆาตกรรม 30 คดีผิดพลาด 30% แล้วก็เรื่องของสิ่งนอกเหนือที่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ก็คือพวกแบบแก๊งรถมือสองที่แบบไปพัวพันเกี่ยวกับการโจรกรรมรถหลายคันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยผมให้ 40% คือตรงนี้ผมบอกไม่ได้จริงๆเลยว่ามันคือการจงใจฆ่าหรือมันคือการพลาดฆ่าหรือมันคือมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องแต่โดยส่วนตัวผมว่าน่าจะมีมือที่3หรือเปล่าโอ้โหพูดยากว่ะคนที่พบมันก็กระวนกระวายใจอะเนาะเราไม่สามารถหาคำตอบได้จริงๆครับเพราะสุดท้ายคำตอบมันก็ได้หายไปกับผู้เสียชีวิตแล้วเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ฟังเรื่องนี้อยู่ที่กำลังวิเคราะห์ตามผมอยู่คิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงผู้หญิงพลาดแล้วเสียชีวิตหรือมีความเกี่ยวข้องกับคดีโจรกรรมรถคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกหน่อยนะครับหรือว่ามีนอกเหนือกว่านี้ที่คิดว่าเป็นไปได้ก็ลองคอมเมนต์ที่ซีเหล่านั้นให้ผมได้ฟังได้นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากแล้วก็โหวิเคราะห์ยากอ่ะผมว่าวิเคราะห์ยากเลยมันนานแล้วอ่ะเหลือแต่เพียงหลักฐานอ่ะแต่ก็ถามว่าหลอนไหมก็หลอนนะมึงลองนึกสภาพดิถ่ายภาพจุดไหนแบบจุดเดิมๆแล้วเห็นแบบ ผู้หญิงคนนี้มาโผล่โอ้โหเหี้ยแม่งขนลุกซู่เลยว่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเวลาไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่ถ่ายรูปติดอะไรก็อย่าลืมไปตรวจสอบบริเวณนั้นนะเผื่อเจออะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับคดีความเราก็อาจจะได้ช่วยได้นะครับโอเคเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดเขาจะในไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมเป็น Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้วันนี้ไปละบ๊ายบาย